เป็นไงเพื่อนเปิดคนเดียวไหวเปล่า โอ้สุดยอด ยี่สิบบาทไงแล้วพรุ่งนี้จะมาช่วยเปิดเปล่า
มา จะมารอทุกวัน
อะไรนะ
จะมารอทุกวัน
จะมารอทุกวัน เพื่อนเปิดคนเดียวไหวเปล่า โอ้สุดยอด เอาเท่าไหร่
อันนี้มันขึ้นไงอีกอ่ะ
ฮะ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทไงแล้วพรุ่งนี้จะมาช่วยเปิดเปล่า
มา จะมารอทุกวัน
อะไรนะ
จะมารอทุกวัน
จะมารอทุกวัน พรุ่งนี้มาไหม เพื่อน มาช่วยปิดประตูหน่อยเอาตังค์เปล่า มาช่วยปิดประตูหน่อย ร้องเพลงให้ฟังหน่อยดิกำลังเศร้าเลยอ่ะ ขอเพลงนึงเพลงอะไรอ่ะรู้ว่าเสียงเมื่อกี้ที่ร้องอ่ะ
เดี๋ยวหลังลอง
โอ้ยเสียงโคตรเพราะอ่ะเมื่อกี้ ร้องอ่ะท่อนนึงสักท่อนนึงก็ได้
เออ เขินนะดิ
ที่ว่ารู้ว่าเสียงอะไรอ่ะ
รู้ว่า แต่คงต้องขอร้อง รู้ว่าเหนื่อยแต่อยากได้ก็ที่สูงได้ไป รู้เป็นไปไม่ได้ หรอก
แล้วก็ได้แค่นี้เหรอ <laughs> โอ้ร้องเพราะมาก เอาไหมเนี่ยเอาปะเอาไหมลืมเอาหลอดมาให้อ่ะแล้วกินได้ไหม
ขนมไม่เอาเก็บไว้ให้หน่อย
เอาทำไมไม่กินขนมอ่ะ
ไม่อยากกินพรุ่งนี้เอา
อะไรนะ
เก็บไว้หน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาขนม
ทำไมนะเครียดเรื่องที่บ้านที่บ้านทำไมอ่ะ แล้วไม่หางานทำเหรอ
เมื่อก่อนเคยนี่ไงเขาเป็นคนอิสลามชื่อยามันที่แต่
อ่าฮะ
แล้วชื่อเป็นชื่อมันเยอะยามันในไทยไทยมันอย่างเดียว
อ่าฮะ
แล้วไอ้เนี่ย เราไม่ได้แฟนเป็นคนพุทธเนี่ยเลยเป็นคนพุทธ
อ๋อก็เลยออกมาเป็นคนพุทธ แล้วแฟนไปไหนแล้วอ่ะ
เรื่องยังไง โดนเขาหลอก
อ๋อ โดนเขาหลอก ก็หางานทำดิ จะได้กลับบ้านได้
รอเพื่อนหน่อยเพื่อนบอก
ใครนะ
รอเพื่อน
รอเพื่อน
เดินเดินหาไม่เจอ
เพื่อนเปิดคนเดียวไหวเปล่า อ๋อสุดยอดอย่างเงี้ยแล้วพรุ่งนี้จะมาช่วยเปิดเปล่า
มา จะมารอทุกวัน
อะไรนะ
จะมารอทุกวัน
จะมารอทุกวัน
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ